สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีข่าวใหม่นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เงินเยียวยานะคะ โครงการ ม.33 เรารักกันนะคะ ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ และรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ จากโครงการ เงินเยียวยาเราชนะนะคะ ซึ่ง กลุ่ม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็ได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากโควิดเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในเงินเยียวยาเราชนะนะคะ ล่าสุดนะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้เห็นชอบนะคะ ให้ มี การเยียวยานะคะ ภายใต้ โครงการนะคะ มาตรา สามสิบสาม นะคะ ของกลุ่มผู้ประกันตนนะคะ ภายใต้โครงการ ม.33 เรารักกัน โดยกระทรวงแรงงานให้ข้อมูลว่าผู้ประกันตนนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพนะคะ คนละ 4000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่า ต้องไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน ห้าแสน บาทนะคะ และไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็จากสองเงื่อนไขนี้นะคะ เขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ในช่วงกลางเดือนกุมภานี้ ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะคะ ซึ่งการโอนเงินนะคะ จะแบ่งเป็น สี่ งวดนะคะ ซึ่งจะโอนให้นะคะ มีตั้งแต่ มีนาถึงเมษานะคะ เรื่องนี้ก็จะเสนอเข้าครม.พิจารณาวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และหากมีความคืบหน้าในโครงการนี้ เราก็จะมาอัปเดตในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ